สวัสดีครับมื้อนี้ช่องพ่อใหญ่รส ชาแนลนะครับ มาพบพ่อพี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับที่นี่มักในเรื่องทำการเกษตรนะครับ สวัสดีปีใหม่น้ำนะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นต้นปีนะครับ เข้า สู่ ปีใหม่นะครับ อากาศก็หนาวนะครับ หนาวมาหลายมื้อแล้วนะครับ อยู่ขอนแก่นเนี่ยอำเภอบ้านไผ่นี่สิบสององศาครับมื้อนี้นะครับ มาไทย ยามมื้อเช้านี่ก็หนาวนะครับ ก็อยู่ศูนย์เรียนรู้บัญชีคอนะครับตำบลเวียงเพียงอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นมื้อนี้ก็ สิมาถ่ายทำเรื่องบักพริกให้เบิ่งนะครับ บักพริกซุปเปอร์ฮอตพี่น้องเนี่ย งามนะครับ ต้นใหญ่ต้นอวบนะครับกำลังเป็นหน่วยนะครับ เนี่ย เจ้าของเพิ่นบำรุงดีนะครับ ทำสาวเรียบร้อยนะครับ เฮ็ดแต่งแขนง นะครับ เอาออกทั้งไตน้อยนึงนะครับให้มันแตกขึ้นมาจั่งซี้ล่ะครับแล้วก็เอาไม้ประกบไว้บ่ให้มันย่ำลมย่ำหยังมันสิบ่เอ็นบ่หยังพี่น้องเนี่ย ยอดดีครับ ยอดงาม นะครับ พุ่มผ่าระบบน้ำหยดครับพี่น้องเนี่ย สูงประมาณ เจ็ดสิบเซนเลยครับพี่น้องเนี่ย ถือว่าเพิ่นบำรุงดีนะครับ เจ็ดสิบเซนนะครับ กำลังเป็นหน่วยกำลังเป็นดอกกำลังแตกแขนง นะครับพี่น้อง เพิ่นกะ ดูแลรักษาได้ดีหลายนะครับ ควบควบคู่ด้วยการปลูกข้าวโพดนะครับเนี่ย ข้าวโพด เพิ่นกะ เฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่นไว้ได้ข้าวโพดเนี่ยนะครับบ่ได้ปลูกเทื่อเดียว ห่างกันอยู่ห้ามื้อปลูกจั่งซี้นะครับมันก็สิหาขายคู่มื้อนะครับ เนี่ย บางต้นก็เป็นไวรัสนะครับเนี่ย พริกเป็นไวรัสพี่น้องนี่ เป็นน้ำสายพันธุ์เด้อนะครับนี่ กันเห็นจั่งซี้เฮาน่าที่ ถอนถิ่มเลยนะครับ มันสิแพร่เชื้อนะครับ แมลงมาจับแล้วก็สิ ติดไปน้ำขาแมลง ก็เลยมาจับต้นใกล้เคียงนะครับเนี่ย ก็สิเป็นน้ำกันนะครับ ควรถอนถิ่มนะครับ เนี่ยเขาเอิ้นว่าบักพริกเป็นไวรัสนะครับ มันกูดกูดเขาเขียวๆเป็นใบด่างๆแหละครับพี่น้อง เนี่ย ก็เริ่ม เริ่มเป็นแล้วครับเนี่ย กำลังเป็นนะครับกำลังติด เจ้าของเพิ่นเสียดายอยู่นะครับ กันเสียดายนี่ก็ติดติดไปทั้งแปลงนะครับเป็นหลายต้นแล้วครับพี่น้อง ไวรัสนะครับ ก็คือเฮาก็ กำจัดแมลงปากดูด พวกเพลี้ยพวกหยังต่างๆนะครับ ให้มันได้แล้วก็ ถอนถิ่มนะครับอย่าเอาไว้นะครับเริ่มแล้วนะครับ เนี่ยป้องกันก็คือ ฉีดพ่นยากำจัดแมลง ตามสเต็ปแล้วครับคือห้ามือเจ็ดมือเก้ามือจังซี่นะครับก็จัดไว้แต่ว่าเราต้องถอน ถอนต้นมื้อนี้ออกนะครับ มันสิลามมาใส่ต้นที่งามๆนี่แหละครับมันมักทีเด้นะครับ ไวรัสไวรัสนะครับเนี่ย มาจากสายพันธุ์ครับพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็มาจากแมลงศัตรูพืชที่มันไปจับต้นที่เป็นไวรัสอยู่ แปลงข้างเคียงจังซี่นะครับ มันก็สิมาแพร่ ติดมานำขามันนะครับมาจับปั๊บก็เป็นโรคนะครับพี่น้องเนี่ย เริ่มเป็นหลายแล้วครับเนี่ย นี่คือไวรัสนะครับ นั่นก็ไวรัสอีกแล้วนะครับนั่นกำลังล่ามไปใส่ต้นนั่นแล้วนะครับ อันนี้ก็เริ่มเริ่ม เริ่มล่ามมานี่แล้วครับพี่น้องเนี่ย อาการเป็นไวรัสนะครับ เนี่ย ไวรัสนะครับเนี่ย ต้นนี้ก็เริ่มที่เป็นแล้วครับพี่น้อง คือเจ้าของคนเสียดายนะครับ เนี่ย นี่ก็คือไวรัส เสียดายอยู่ก็เลย บ่ถอนบ่หยังนะครับ ไวรัสมานำแล้วก็ไล่มานำนะครับ เนี่ย เริ่มมีอาการครับอันนี้ไล่ขาวเฮ็ดครับพี่น้องเนี่ย ไล่ขาวนะครับ เบื้องอาการก็ ยุ่ยยอดยุ่ยหยังก็ที่เป็นขาวๆออกนะครับนี่ เนี่ยครับไล่ขาวกับไวรัสมาแล้วนะครับ เห็นว่างามจังซี่จะเฝ้าสิดีใจพี่น้อง โรคศัตรูพืชที่เฮามองบ่เห็นก็คือไวรัสกับไรนี่แหละครับสำคัญต้องสังเกตอาการ คันเฮามัน ฉีดยาไล่พวกไพริลาเบน เจ็ดมื้อเที่ยเก้ามื้อเที่ยสิบสองมื้อเที่ยจังซี่นะครับบวกกับยา เพี้ยไฟเพี้ยหยังซี่ก็ได้นะครับป้องกันไว้นะครับ นี่ก็เริ่มลงแล้วครับไล่ นะครับเนี่ย อาการของโรค นะครับ เบิ่งง่ายๆพี่น้อง ก็ถือว่าระบาดไปแล้วประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าได้บ่ครับได้ ก็ได้เก็บอยู่ครับแต่ว่ามันก็บ่ค่อยสมบูรณ์นะครับ บ่ค่อยสมบูรณ์นะครับ อาการไวรัสออกมาหลายแล้วนะครับเนี่ย เริ่มหลายแล้ว นี่ นี่กำลังล่ามมาใส่นี่แล้วครับนี่ ที่แรกเป็นหน่อยๆนี่แต่ว่าเจ้าของมันเสียดายนะครับนั่น ยิกล่องครับทั้งไล่ขาว เพียไฟก็มีแน่แต่ว่าก็บ่หายปานใดนะครับ เนี่ย ไวรัสนะครับ บางคนก็ว่าแบบ มันหยิกนะครับ มันหยิกมันด่างใบด่างนะครับ อันนี้คืออาการไวรัสคือป้องกันก็คือมาจาก สายพันธุ์น้ำแน่เขาก็เลือกสายพันธุ์แล้วก็ ศัตรูสำคัญที่สุดก็คือ แมลงปากดูดทั้งหลายเนี่ยครับที่มันบินต่ำแล้วมาจับต้นที่เป็นไวรัสแล้วก็ไปตอม จับต้นที่บ่เป็นมันก็แพร่เชื้อไปนะครับ เป็นจั่งซั้นนะครับ ปัญหาโรคแตกเด้ครับลางเที่ย กำลังว่าสิได้กำลังว่าสิงามๆก็มีอาการขึ้นมานะครับ นี่ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มเป็นเพราะว่าที่แรกเพิ่นเพิ่น เพิ่นบ่ถอนถิ่มนะครับเนี่ย แถวนี้เป็น แถวนี้เป็นเกือบหมดเลยเด้ครับพี่น้องนี่ นี่ เป็นเป็นเกือบหมดแล้วนะครับเป็นงามๆ เป็นงามๆก็แต่ว่า เพิ่นก็สิเสียดายล่ะนะครับ เป็นทั้งไวรัสเป็นทั้งไรขาวครับนี่เห็นว่ากูดลงกูดลงคือไรขาวนะครับนี่ นี่ก็กูดลงคือกันครับนี่ นี่ นี่คืออาการของไรขาว ไรขาวเห็ดนะครับ ไว้ ไรไรขาวเห็ดแล้ว ไวรัสก็ตามมาเพราะว่ามันมาแพร่เชื้อนำกันนะครับเนี่ย เป็นจั่งซั้นนะครับ แถวนี้เป็นเกือบหมดครับ เนี่ย นะครับนี่ เป็นบ่ได้ครับ กำลังเริ่มอาการ คือเพิ่นก็ปลูกแบบ เคยปลูกนะครับได้ก็เอาบ่ได้ก็เอาประมาณนั้นแต่ว่าหลักความเป็นจริงแล้วเราก็ต้องป้องกันไว้นะครับพี่น้อง ทุกอย่างคันเราป้องกันมันก็สิปัญหามันก็สิตามมา น้อยลงนะครับ นี่คือ ด้วยความว่าหนึ่งล่ะ การเรียนรู้ในเรื่องแมลงศัตรูพืชเพิ่นก็บ่ รู้จักปานใดก็รู้จักแต่เพลี้ยจั่งซี้นะครับกับหนอน แต่ว่าไรนี่เพิ่นบ่ค่อยรู้จักดอกนะครับเนี่ย เจ้าของสวนนี่เด้ครับ นี่คือ ศัตรูสำคัญของพริกนะครับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้แหละครับเว้าเรื่องไรนะครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ